เป็นร้านอาหารป่าที่อยู่ในกรุงเทพเรียกว่าแบบเรียกจากว่ากลางเมืองก็ว่าได้อะโคตรเจริญอะแถวเนี้ย
ผัดค่ะ อุ
โอ้พี่อย่างนี้ถ้วยอะไรเนี่ย
้ย ไม่หรอกค่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะเอา
ไม่เท่าไหร่
หมูป่าคั่วกลิ้งปกติเราจะเจอแต่พวกไก่คั่วกลิ้งหมูคั่วกลิ้งแต่นี่เขาใช้หมูป่าเป็นคั่วกลิ้ง
กวางผัดเผ็ดค่ะ
โอ้โห ดูเนื้อพริกดิ อุ้ย หม้อน้ำกูระเบิดแล้ว
ต้องรอ
กูทรมานตัวเองใช่ไหม เฮ้ยไอ้นี่ดี กวางเนี่ยโอ้โหแล้วเนื้อแบบ
เครื่องขึงอ่ะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเฮ้ยอันนี้ไม่น่าเชื่อแล้ว
เครื่องขึง
กูไปอยู่ไหนมาเนี่ย21 ปี กูไม่ได้มากินเขาเนี่ยแล้วอยู่ใกล้บ้านเราด้วยต้อย
แล้วเราก็ขับผ่าน ตลอด
อีกหนึ่งร้านอาหารป่าที่ แนะนำ